คือบอกว่าจะปกป้องท่านโดยการลดทอนอำนาจของท่าน คือลดทอนอำนาจของคนที่อยากจะปกป้องท่าน แล้วอย่างนี้มันเรียกว่าเทิดทูนยังไง อย่างนี้เรียกว่าจะทำให้ในหลวงท่าน ดีขึ้นยังไง นั่นคือคำถามของผมแค่นั้นเอง คนบางคนก็แค่พยายามหลับตาข้างเดียว แล้วก็หลับตาด่าพวกเราโหนเจ้าโหนเจ้าพวกนี้โหนเจ้า โดยไม่ลืมความเป็นจริง โดยลืมไปแล้วความเป็นจริงมันเป็นยังไง โดยลืมไปแล้วว่ามีสสบางคนที่พูดพาดพิงถึงพระองค์ท่าน ในลักษณะสองแง่สองง่าม เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย พวกคุณลืมสิ่งนี้ แล้วพวกคุณก็คิดว่าเปล่า เขาพยายามจะแก้ เพื่อให้ในหลวงปกป้องในหลวง คุณเอาคนที่ด่าในหลวง มาแก้กฎหมายปกป้องในหลวงงั้นเหรอ คุณเชื่อก็ได้ คุณมีสิทธิ์จะเชื่อ แต่ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าคนที่โพสต์โซเชียลด่าในหลวงจะมาเขียนจดหมายปกป้องในหลวงของผม ก็แล้วแต่สุดท้ายประเทศนี้ก็ประชาธิปไตยไง แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือคนที่คุณพยายามบอกก็เลือก แล้วพยายามจะหลอกตัวเองว่าโอ้โหเขาปกป้อง คุณดูประวัติสสบางคนก็ได้ ผมไม่ได้ใส่ร้าย คุณไปดูเอง ว่าสิ่งที่คุณทำเขาเรียกหลับตาข้างเดียวอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไม่ต้องหลอกตัวเองหรอกครับ